ครับพี่น้องครับเบิ่งครับไอ้เพิ่นเอาสะดุ้งตั้งทับปลาใหญ่นะครับ เอาเบิ่งดูพี่น้องเพิ่นสิงมเบิ่งนะครับ บ่รู้ว่าสิยังอยู่บ่นะพี่น้อง ปกติตั้งทับนี่มันก็สิบ่ได้ออกโดยกระทันหันนะครับผมคันบ่สีกสะดุ้งไปเลย เนาะเดี๋ยวเบิ่งดูตัวนี้ปลาอีหยังพี่น้อง ทรงตัวใหญ่อยู่นะครับ บางยานี่ไผอยู่หูสะดุ้งเพิ่นนะ เอางมเบิ่งละ นาสิเน็กไว้แล้วนะครับผมนาสิตีนเน็กไว้แล้วงมมึงแล้วหัน เอารุ่นกันพี่น้องปลายังครับ นะโอ้หมุดลงไปเห็นแต่หมวกเลย เห็นแต่หมวกฟูขึ้นมาแล้วพี่น้องเอาขึ้นมาแล้ว เบิ่งดูปลาอีหยังพี่น้องครับรุ่นน้ำเพิ่น เอาหมุดลงไปอีกแล้ว เดี๋ยวได้ขึ้นมาบ่พี่น้องปลาอีหยังเนาะนั่นนะ น่าจะจับได้แล้วนะครับ น่าจะจับได้แล้วเพิ่นอุ้มเอาแล้วกัน เอาเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นอุ้มขึ้นมาบ่นะอู้ พี่น้องเพิ่นคุ้มเอาอยู่นะครับ จับได้แล้วแหละแต่ต้องจับให้มันแน่นนะพี่น้อง เอาให้มันอยู่นะครับปลาในน้ำเนี่ย ดิ้นบาดเดียวก็มีโอกาสหลุดได้นะครับ เอาลุ้นดูพี่น้องครับ ปลาเอิญใหญ่หรือเป็นกระโหใหญ่นะครับเพราะว่าน้องนี่นี่ ปลากระโหนี่คักอีหลีพี่น้องปลากระโหใส่สี่ห้าโลนะครับ เอาปลาอย่างเนาะ อุ้มขึ้นมาแล้วครับอุ้มขึ้นมาแล้วพี่น้องครับ ปลาอย่างน้อน ขาวๆนะครับ แม่นปลาจีนใหญ่บ่พี่น้อง จีนใหญ่หรือเอิ่นใหญ่เนาะ พี่ต้อมปลาเอิ่นใหญ่เหรอ เฮ้ย โอ้ยลีนะ โอ้หมานครับพี่น้องครับ